ใครชอบอักขระเลขยันต์เชิญทางนี้ครับวันนี้อาจารย์มียันต์แล้วก็คาถาอาคมเกี่ยวกับสายยักษ์มาฝากชื่อยันยักษ์สหัสเดชยันยักษ์สหัสเดชนี้นะครับ ต้องบอกว่าตามตำนานนะครับเล่าว่ายักษ์สหัสเดชนี้เป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับมี 1,000 หน้า 2,000 มือมีอาวุธคู่กายเป็นคาถานะครับเป็นคาถาหรือเป็นกระบองต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับก็คือเป็นที่ยำเกรงของเหล่าผู้ต่อสู้แม้แต่เทวดา 1,000 ยังพ่ายแพ้นะครับ แล้วก็ตอนที่เข้าสู้รบกับ พระรามนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยเหล่าลิงเนี่ยเกิดความหวาดกลัววิ่งหนีไปหมดเลยเหลือคือพระลักษณ์นะครับพระรามหนุมานหนุมานจึงต้องจำแรงแปลงกายเป็นลิงน้อยไปแอบขโมยคาถานะทำกลอุบายขอดูแล้วก็ทำลายคาถานี้นะครับ จนพังไปนะครับสุดท้ายก็มีชัยชนะนะครับในฝั่งพระรามจึงมีชัยชนะแต่ทีนี้ครูบาอาจารย์ ในฝั่งของครูโขนแล้วกันครูโขนก็จะแบ่งก็คือสายยักษ์กับสายลิงนะอันนี้เราจะพูดถึงสายยักษ์แล้วกันสายยักษ์เนี่ยนะครับ ยันสหัสเดชเนี่ยก็บอกว่ามีอิทธิฤทธิ์เนี่ย พอๆกับ ทศกัณฐ์นะครับพอๆกับทศกัณฐ์แต่ว่าแค่ว่าอย่างทศกัณฐ์มีคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือมีแต่คนรักยอมตายแทนแต่สหัสเดชเนี่ย เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากทศกัณฐ์จึงต้องเรียกใช้ทีนี้คุณสมบัติของคนที่ลงยันนี้ ก็จะได้เป็นที่รักเป็นที่ไว้อกไว้ใจของหัวหน้าของเจ้านายทำอะไรก็คือจะมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ครูบาอาจารย์ท่านว่าแบบนี้ยันสายยักษ์ทั้งปวงเนี่ยจะเป็นยันสายเกเรกันแล้วกันคนที่จะลงยันเนี้ยจึงเหมาะคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนหรือคนวันเสาร์คนที่ไม่ควรลงก็คือคนวันพฤหัสนะครับก็บอกไปแบบนี้ทีนี้ นี่คือยันสหัสเดชนะครับมันก็มีพระคาถาในการสวดท่องพระคาถาในการสวดท่องท่องว่า ยักษ์โข ยักษ์ขา พญายักษ์ สหัสเดชะนะมะพะทะ อิทธิฤทธิ์ สหัสเดชะ นะมะพะทะประสิทธิแก่กูสวาหะ นี่คือพระคาถานะครับใครชอบยันยักษ์สายยักษ์ก็ มาสักกันได้ยินดีสำนักอยู่บางซื่อกรุงเทพนะครับขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับ